เราเพิ่งเจอกันเมื่อวานเมื่อลืนนี่เอง
มันเป็นเป็นแพ็คที่มันเข้ามาพร้อมกัน
คุณ อ๋อคุณก็เหมือนเดิมอ่ะคุณแบกมาป้ายยาผม
ใช่
แล้วคุณก็บวกสิบเปอร์เซ็นต์อ่าไม่ใช่
ได้ค่าคอม
<laughs> นี่ค่าคอม <laughs> อะไรเอ่ยอีกแล้วกรีดเลือดเป็นเอซิก
เฮียผมบอกแล้วไงว่าผมต้องใส่ ASICS เยอะจัด
เฮ้ยผม ผมเกลียดคำนี้ของคุณจริงๆเลยสโลแกนประจำตัวคุณเนี่ยกรีดเลือดเป็นเอซิกเนี่ย
เฮ้ยแต่มันคนเรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงใช่ไหม
เอาคู่แรกที่เริ่มนี่ก็เป็น ASICS Nimbus
อ่า
วันนี้ผมขอโชว์
อีกแล้วครับวันก่อนก็ Magic Speed สาม
แม่งดีมากอ่ะเรื่อง fitting อย่างเดียวอ่ะจริงผมชอบมากกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำมัน
<laughs> เออ
ส่วนตัวนะ
บอกแล้วตั้ม
ผมไม่ได้สายแข่ง
เออ
วันนี้มาเปิดกล่องตัวเป็นเขาเรียกว่า pinnacle ของแบรนด์เลย
มามามาว่าไงคุณเอาอะไรมานำเสนอ
เป็นเป็นตัว
มันนี่
pinnacle ของแบรนด์เป็นตัว top tier ตัวสูงสุดของของของค่ายนี้ละ
อืม
ASICS เป็นรุ่น
gen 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 ถัดมาจาก Sky และ Edge คุณแบบคุณไม่ให้เว้นไว้ผมพูดเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
มันก็มันก็ตัวเดิมไงแต่เปลี่ยนสีใหม่
เนี่ย แล้วคุณเลือกใส่เสื้อสีนี้มาด้วยนะอันนี้มองผ่านกล้องนะนุ้งตั้มพี่บอกเลย หัวหัวชมพูท้ายแดงมองผ่านกล้องนะ
อ่า แต่ชื่อว่ามันชื่อสี Diva Pink
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
and White
ดีว่า pink and white
ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตอ่ะมันหลุดออกมาทุกคนดูว่าเป็นหัวแดงสีแดงกันหมด
<laughs>
พอมาถึงปุ๊บเป็นสีชมพูอ่ะ ไอ้ที่มันก็สวยอย่างแบบ
ไม่แต่แต่มองตัวจริงอ่ะ
โคตรสวย
มันมันจะชมพูออกออกส้มส้มแดงแดงชมพูส้มแดงอ่ะแต่ผมมองผ่านกล้องนี่มันคือบานเย็นชัดๆเลยแต่
แม่งคือ แล้วยังชอบส้มอยู่ไหม
ก็ชอบผมชอบแล้วสีส้มอ่ะสดใสน่ารัก
อ๋อ อ๋อไปนู่นแล้ว <laughs> ผมเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงเท้านะ
อ่าฮะ
ผมแนะนำคนที่ใส่ถุงเท้าสีขาวโคตรเข้าเลย
อีกแล้ว แต่แต่เท่าที่ใส่มาเราใส่กันมาสองสามสีแล้วไม่ตกนะสีไม่ตก
ไม่ตกแม่งเกือบทุกสีอะที่เราใส่มา
คุณใส่ถุงเท้าใครก็ได้ใส่ถุงเท้าสีขาวได้เลย
เอามาให้ดูเลย
คุณตั้ม
ต้องบอกว่าเราใส่รุ่นนี้กันมาค่อนข้างบ่อยเลยเป็นเปลี่ยนไปใส่เป็นเปลี่ยนไปใส่
<laughs>
มันมีปัญหานิดนึงอะครับ
มันลองอะจะเอ็ดก็ไม่เอ็ดก็ไม่มันต่ำไป
มันมีปัญหานิดนึงครับผมรุ่นนี้รุ่นนี้เป็น
สกายก็ต่ำไป
Metaspeed Sky นะ
Sky Plus นะครับ
คือตัวท็อปของค่าย ASICS ครับจะออกแบบมาสองอย่างคือ
อ่า
Meta Metaspeed Sky แปดแล้วก็เอ้ย Metaspeed
Plus
เอ่อ
แล้วก็ Meta Speed
Sky Plus แล้วกับแปด
แปด
Plus
อ่า
อันนี้สำหรับพวกสายแบบใช้ความเร็วในการก้าวยาวครับ ซึ่งมีความนุ่มเด้งกว่า
อ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่วิ่งเร็วพี่วิ่งช้าเงี้ยรอบขาพี่แม่งประมาณร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดสองแค่นี้จริงๆนะต่อให้วิ่งเพจสี่ปลายก็เถอะ
อืม ก็พี่ถึงชอบอันนี้ไง
เห <laughs> รอ
ใช่
เออ
อันเนี้ยผมเคยใส่มาแล้ว ผมพูดข้อดีข้อเสียคนดีกว่าวะพี่ ความพรีเมียมของงานที่แล้วก็ performance มันสู้ได้ทุกแบรนด์ครับพี่สำหรับคนที่วิ่งช้าๆอย่างผมนะ ส่วน ส่วน คราวนี้มันอยู่ที่คนจริตคนแล้วแหละว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง
นะ
อืม
มันมันอยู่ที่จริตบอกเลยว่า อย่าหวังอย่าถามหาความนิ่มความนุ่มหลังจาก
ASICS
หลังจากแกะกล่องสำหรับ สำหรับ
ตัวนี้
ซีรีส์นี้ซีรีส์ Metaspeed
ข้อเสีย ข้อเสียมีมีที่ผมเห็นได้ชัดอะมีเรื่องมีหนึ่งเรื่องคือหนึ่งราคาค่อนข้างสูงพี่
อือหือ
แปดพันห้าร้อยบาท ไม่ว่าจะ ASICS แบรนด์ช็อปอะไรครับไม่มีลด ไป Run to Paradise ลดราคา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณเฮ้ยร้านคุณร้านพี่โป้งนี่เขา
ผลิตเองเมื่อวะ
ผลิต
ผมบอกเลยว่าช็อปออกมาหกเดือนยังไม่ลดราคาเลย
เออ
กระซิบบอกหลังร้านนะว่ามาจากพวกเรา
มาจากพวกเราอีกแล้วดูดูที่เสื้อนุ้งตั้มนุ้งตั้มรองเท้าลงนิดนึง Run Away Club
ผมไม่รู้หรอกนะว่าจะได้ลดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
<laughs>
แต่คุณได้ส่วนลดแน่ๆเพราะว่าเป็นเป็นตัว Pinnacle เป็นตัว top tier เขาไม่มีลดกันหรอก
เหมือนเดิมอ่ะลูกค้าทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่แน่
อ่าไม่แน่ด้วย
ใช่
ลูกค้าทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบอกบอกมาจากอากงบอกจากนุ้งตั้มเนี้ยก็ไปดูราคาพิเศษหน้าร้านเช่นเคย
ใช่ครับ แล้วก็
อ่าฮะ
เนี่ยข้อเราข้อข้อที่ไม่ชอบอีกเรื่องนึงคือโฟมมันค่อนข้างแข็งตอนเปิดกล่องนะพี่
เฮ้ยเปิดกล่องแข็งทุกคนแล้วผมก็ไม่โม้ไม่อวยด้วยผมบอกเฮ้ยถ้าถ้าอยากได้นุ่มแบบ next percent นะ อย่าหวังอย่าหวังตัวนี้
ต้องต้องนวด ต้องนวดอะนวดแบบ
อ่าฮะ
นวดเลย นวดแล้วก็ยังแบบ firm อะ มันก็แล้วแต่จริตคนชอบแล้วล่ะคราวนี้พี่แต่ดีดีเหมือนกันหมดอะ
อือหือ แต่ว่ามันนวดน่ะ
ครับ
ที่เรานวดกันมา หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอัพมันถึงจะ มันถึงจะอยู่ตัวนะ
นุ่มอืม ก็ โฟมอะครับ
ดูครับดู
โฟมเป็น FlyteFoam Turbo เป็นโฟมตัวท็อปทั้งก้อนนะครับ แล้วก็ฝังแผ่นไฟคาร์บอนนี่
อ่า แนวนี้แนวแนวแนวลอนสันสันโฟมเนี่ยเออ
ตามตามแนวตามนี้ตามนี้ตามนี้ สันบนค่อนข้างติดเท้า
เออ
บอกตรงมีความกระด้าง มีคอนกรีตกระด้างด้วย
ไอความกระด้างเนี่ยมันเป็นยังไงวะตามตามช่วยอธิบาย
ก็สถานอะ
อ๋อเพราะว่าพี่แยกกระด้างกับแข็งอะไรพี่แยกไม่ออก
upper เป็น motion wrap ระบายอากาศโคตรดี ดีมากๆ ดีที่สุดในบรรดารองเท้าคาร์บอนตอนนี้
ดูครับนี่คือนี่คือ motion wrap นะครับ วิ่งผ่านลมนี่แบบ
ครับ
เหมือนอารมณ์เหมือนเหมือนอารมณ์มาจ่อตรงหน้าเท้าตรงหลังเท้า
ส่วนเอาโซนะครับ สีดำๆเนี้ยครับทำมาจาก เอ ห้า นะครับเอ
เอห้า
ห้าครับ
เช่นเคย
ทนแล้วก็หนาด้วยครับ ทนมากๆ เป็นรองเท้าคาร์บอนที่โคตรทนครับ
เดี๋ยวนะแต่ว่าหนายังไม่เท่ากับตัว Magic Speed สามเมื่อเมื่อวันก่อนนะ
เพื่อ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 ที่จะให้การที่น้ำหนักเบามันเป็นรองเท้าแข่ง
เอออันนี้คือความลดน้ำหนัก
ครับ ก็ตามนี้ครับ แล้วก็นี่ดูข้อดีของมันดูหน้าเท้าดีกว้างมากเลยอ่ะ
อันนี้วิ่งได้มั่นคงที่สุด
เป็นรองเท้าของคนเอเชียใช่ครับ
ทำมาเพื่อไซส์สำหรับพวกเราชาวเอเชีย
คนเอเชีย ครับผม
วิ่งสบายที่สุด
เราพูดเราพูดกันได้สบายเพราะว่าเราใส่กันโคตรบ่อยเลยอ่ะ
<laughs>
ก็
บอกได้เต็มปากเลยอ่ะคือไม่ใช่ว่าเปิดกล่องแล้วมาอวยให้เองไปวิ่งกันตอนไหนเองรู้ได้ไงไม่ใช่ครับไม่ใช่
แม่งใส่ตั้งสีแรกๆเลย
ใส่มาตั้งแต่สีโอจีเลย
วันนี้ผมอะเหมือนอัปเดต color ให้ฟัง
เอออันนี้คือแบบอัปเดต color ความสวยงามของสีนี้
แล้วดูการใส่อันนี้ผมเพิ่มไซส์เป็น สิบสองจุดห้า นะ
อือหือ
รุ่นเก่าสีมะพร้าวผมใส่สี สิบสอง
โอ้โหเนี่ย แต่นุ้งตั้มก็ต้องทน อ่ะบอกตรงอ่ะนุ้งตั้มก็ต้องทนอึดอัด หลังเท้าใช่ไหมถ้าไม่ถึงสามสิบเซนถ้าเป็นยี่สิบเก้าจุดห้า
อืมก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า
อืม
fitting เป็นไงสำหรับสามสิบเซนในไซส์นี้สีนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นไงนุ้งสองร้อยเมตรสองรอบ
แม่ เป็นการ
พอจะจับอะไรได้บ้างไหมสำหรับการเปิดกล่องวันนี้
เป็นการใส่มือหนึ่ง ไซส์ สิบสองจุดห้า ครั้งแรก ครั้งแรกที่ใส่คือหอกง
เฮ้ย
ซึ่งนวดมาแล้วเป็นร้อยโลเลย
เออ
เที่ยรู้สึกรู้สึกว่ามันเป็นของตัวเอง รู้สึกว่าไอ้ก้อนนั้นยังอยู่อ่ะพี่
เออใช่ไหม
เออ นุ่ม นุ่มอ่ะมันนุ่มอยู่ <laughs> ลูกยางพี่แต่ลงถนนไม่รู้จริง
เออ ไม่ไงเออวันนี้วันนี้เราวิ่ง test ที่ ที่สนามกีฬามันเลยเป็นลู่ยางนะ
เพราะว่าถ้าแบบว่า
แต่ถ้าเราไปวิ่งพื้นหมู่บ้านจริงๆอะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีต้องอีกมื้อนึงอะ
ผมว่าสถานถ้าถ้าถ้าคิดถ้าคิดไว้ก็ feeling เก่านะมันสถาน
อืม
แต่ถ้าถามผมน้ำหนักตัวที่ขึ้นตอนนี้มันดีกว่าโฟมนุ่มพี่
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีจังหวะโฟมยุบตัว
อ๋อ
ทำได้ดีกว่าแน่นอน ก็เดี๋ยวหางานลงอาจจะเป็นสี สีธัญญามั้งสิบโลไป test
เอ้ยมันจะมีงานโยธินกับงานศรีธัญญาเลือกเอา ศรีธัญญาไม่อยู่ไปใช่เหรอ
อ่า นี่ เอ็ม โอ ยู กันไปด้วย
เออ
ก็เดี๋ยวตามเดี๋ยวก็ติดตามพวกเราว่ากันว่าจะไปไหนกันนะก็
เออ ครับ
ไปร่วมสนุกกันครับสำหรับวันนี้เบื้องต้นก็มันเป็นรองเท้าสาย performance ที่แม่งครองใจคนอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอสามร้อยหกสิบองศานิดนึงนะนุ้ง อืม
คนหล่อกว่าเยอะเลย เมื่อกี้ตอนวิ่ง
แหมน้องตั้ม
ตอนอัดอัดมาแต่ละครั้งนะผมก็พยายามแบบว่าไม่ได้เข็นนะพี่ปล่อยรอบขาสบายๆผมไม่ได้ตั้งใจเจาะจงว่าจะใส่
อืม
ASICS นะแต่ว่าปีลายผลิตปีนี้ปุ๊บมันแบบ ไปทุกตัวเลยผมตอนนี้ผมผมวอนอย่างเดียวเลย สิบสองจุดห้า ยู เอส ของ Magic Speed รออย่างเดียวเลยอะ
เออตกลงว่าก็ยังยังยังต้องการ Magic Speed อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าขอขยับไซส์
ไอเนี่ยมัน บ่อยๆไม่ไหว
มันมันโอเคแหละมันมันมันเป็น super shoe สำหรับสายแข่งขัน
แต่บ่อยๆบ่อยๆมันไม่ไหว
แต่ว่า ถ้าเลือกในการใส่ทุกวัน
อืม
มันควรจะเป็นคู่นั้นดีกว่า
บ่อยๆคงไม่ไหวอ่ะ อืม ก็มาพี่ มันค่อนข้างค่อนข้างดีดอ่ะ ฝ่าเท้าเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้ของผมนะส่วนผมอ่ะเออ
อือฮะ อ่าฮะครับ
ก็ต้องการเมจิกมา
เป็นไงนุ้งยังไงก็ต้องยืนยันว่า สำหรับ ASICS ดูที่ที่เซนติเมตรเป็นหลัก
สูที่เซนติเมตรเป็นหลักครับผม ก็ก็มันเป็นยูนิเซ็กนะรุ่นนี้
อ๋อเหรอยูนิเซ็กด้วย
น่าจะเป็นยูนิเซ็กครับเป็นยูนิเซ็กมองเซนติเมตรเป็นหลักครับ
เฮ้ย เออทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเท้าเล็กเท้าใหญ่ดูที่ ซี เอ็ม ข้างกล่อง
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ารองเท้า performance คู่นี้เท้าบางใส่ได้ไหมเหลือๆเลย
เหลือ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 
เหลือมากเลยผมบอกตรงเหลือเตะฟุตซอลได้เลยอ่ะ
สบาย มันมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันบวกซ้ายเป็น ยู เอส บวกตั้งจุดห้าเราก็จะอุปทานไปเองว่ามันจะใหญ่เกินไปแต่
อืม
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะแล้วก็ท่านท่านที่อาจจะเท้า สอง อี บ้าง อาจจะถึงสาม
โหสบาย
อี นะยังใส่ได้นะ
สบาย
อืม
อืม ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตว่า
เฮ้ย ผม
ว่าเราจะไปรุ่นไหนกันต่อ
ผมว่ายิ้มไม่ได้เลยเพราะผมไม่มีไซส์ มีไซส์แล้วนุ่งตั้ม ประเดิมไปแล้วครับหนึ่งคู่ Run to Paradise
ครับผม
ฝากไว้นะครับถ้ามีลูกเพจ
ทั้งห้าสาขานะ
สมาชิกคลับทั้งห้าสาขาเลย
เข้าใช่เข้าทั้งห้าสาขากรุงเทพภูเก็ตเชียงราย เชียงใหม่แล้วก็พิษณุโลก
โอเค ตอนนี้ตอนนี้ซื้อได้ยังซื้อได้เลยใช่ป่ะ
ซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว
อ๋อวันนี้วันนี้วางขายวันแรก
ใช่ครับ
อ่าฮะ
รวมทั้ง Magic Speed สามที่ผมชอบด้วย
เออ
ผมบอกเลยนะ ผมมันเป็นคนไม่มีบุญที่ไม่ได้ใส่มันอะ พอดีใส่ผมพูดจริงๆพี่
เอาแล้วครับเรียกว่าไม่มีบุญเลยนะครับเพราะฉะนั้น
มันเป็นรองเท้าที่แบบ
น้องๆหรือเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนที่ ไซส์ไม่ถึง สิบเอ็ด ยู เอส เนี่ยผมว่าเลือกได้เลือกใส่ได้สบายเลย
เอาง่ายๆนะพี่ performance อย่างเราที่ไม่ใช่นักกีฬาล่าโพเดียมหรือว่าแบบว่าเป็นออกกำลังกายที่ต้องการแบบมีความเร็วนิดๆหน่อยๆ
เออ เออ
คุณใส่คู่นั้นสนุกกว่าที่ผมใส่คู่วันนี้ด้วย
โอเคเลยนะวิ่งได้ทุกวันไม่ต้องกลัวว่าเป็น
ใช่
daily แล้วมันจะช้ำมันจะติด
ราคาถูกกว่า
น่องมันจะตึงมันจะล้า
ราคาถูกกว่า สองพัน กว่าบาท
ราคานี่แบบลดไปเป็นหลักพัน
โอ้โหสุดๆนี่ insert ตรงไฟตรงฝั่งให้หน่อยดิพี่ว่ามันเป็นสีนี้
ไม่ได้หรอกอันนี้ผมบอกตามตรงเลยผมมองผ่านจอภาพหัวยังเป็นสีชมพูบานเย็นนะเดี๋ยวผมต้องไป อัพโหลดลงคอมอีกทีหนึ่งว่ามันจะกลายเป็นสีชมพู ส้มแดงตามที่สายตาเราเห็นหรือเปล่านะครับ
นี่ผ่านผมบอกเลยว่าชมพู หรือว่าผมว่าความรักเข้าตาเย้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หยอกอันนี้ตัดออกตัดออก
คุณหลายตัดแล้วอยู่ที่ผมครับ <laughs> จะตัดไม่ตัด
ครับผม
เออ
ก็เดี๋ยว พบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันพี่
อี พีหน้าคู่ไหนออกอีกแล้วเอามาให้ผมวิ่งบ้างนี้เอามาให้ผมเข้าสตูไอ้ไม่
เออ
เข้าห้อง
อ่า
ไปถือบ้านน้ำลายอยู่คนเดียวอ่ะ
โอเคครึ่งชั่วโมงพี่ โอเคโอเค
โอเคครับวันนี้อากงและนุ้งตั้ม Run Away Club บ๊ายบายสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากที่ติดตามพวกเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bass in your face. What the hell is going on down there?
What the hell is going on down there?
ดูดิแม่งเป็นสีบานเย็นอ่ะ
เออ ข้างหลังแดง
ไม่ เออ